กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องพิมพ์เนาะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาอุ้ย บอกป้าบนคนอีสานครับผมสามหกสองถ้าพอเที่ยงมานี่จังไหนก็ถือสามตัวตรงเป๊ะเลยล่ะครับผมว่าพอเที่ยงกับบ่าวแอมไปทายทั้งไหนก็จะบอกเรื่อยๆว่าหกกับเก้านี่เป็นเลขตัวเดียวกันเด้อ ขันซึ่งว่าแม่นพอเที่ยงมากพอเที่ยงก็สิว่าเลยเลขน้องพิมพ์นี่สามหกสองหรือว่าสามเก้าสองจังซี่เนาะครับผมเนาะมั่นใจว่า เอฟ ซี ถือสามตัวตรงๆสองตัวก็ยังมีอีกครับผมสองตัวน้องพิมพ์ก็ให้ศูนย์หนึ่งกับศูนย์หก ให้หกศูนย์ครับผมศูนย์หนึ่งกับหกศูนย์ โอ้ยคนอีหยังมาบอกเลขเขาทั้งบนทั้งล่างแตกสามตัวจะจะ ตามหาพระสันครับผมมาหอด น้องไปอันอหย่างหลักไปกรีดยางครับผมพึ่งมา พึ่งมาครับผมพึ่งมาก็เลยจะ ไปสอบถามเอาไปฝากพี่ตอนน้องงวดนี้ก็ว่าฝันดีเลยครับผมท่านผู้ชมฝันดีแห้งผีเด็กน้อยขึ้นมาบอกถือเลขหลายงวดแล้วครับผมสองงวดซ้อนๆกันกลับมางวดนี้อยากได้ กองบุญอยากได้ให้น้องพิมพ์เฮ็ดบุญแบบว่าใส่บาตรญาติพบหรือว่าเฮ็ดสังฆทานให้เนาะครับผมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเกิดมาหาน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ได้ถามเลขบ่บอกครับแต่ว่ายกใส่มือเขียนใส่มือยกให้เห็นเลขตัวสีแดงสามตัวแดงจึ้งคืงสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงจะพี่ให้น้องไปฟังจากปากน้องพิมพ์เองเนาะครับผมเนาะว่าตัวเลขที่น้องพิมพ์เห็นอยู่มือผีเด็กน้อย ยกบอกเป็นเลขตัวใดชุดใดถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ไปฟังชัดๆจากปากน้องพิมพ์พร้อมกันเลยครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคอมเมนต์เฮามาเฮาว่า
บนทั้งล่างเลยนี่
เฮาว่าที่สามตัวเลยล่ะสามตัวตรงเลยล่ะนั่น
เออสามเก้าสองกับหกศูนย์
กันเฮามาเฮาสิบอกเลยว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เขาทั้งบนทั้งล่างทั้งหกศูนย์
มันเข้าทั้งบนทั้งล่างกันยังว่าเลขเธอ
เออ เขาทั้งสามเก้าสองทั้งหกศูนย์เรียนเรียนของพี่
อ่า
ทั้งบนทั้งล่างเออแตกบนแตกล่าง
แม่นผู้ใดแม่นตัดแต่แค่หกสองสองหกนี่กลับหัวเป็นเก้าสองสองเก้านี่ก็ถือทั้งบนทั้งล่างนั่นนี่
เออ เออ
เลขมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
หกศูนย์ก็ศูนย์หกแม่นบ่ล่ะ
นี่ อืมเลขมันเข้า เลขบ่เข้าแค่ศูนย์หนึ่งตัวเดียวทั้งตัว
เออ
นะคะ
อื
แต่ก็
ม
เหมือนเพิ่นมาถามว่าบ่เห็นไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นเอิ้นน้องพิมพ์ว่าแม่เนาะ
ครับ
แม่เป็นหยังคือบ่เห็นไปเฮ็ดบุญให้หนูเพิ่นว่า
อื
ในความฝันน่ะนะค่ะ
ม
น้องพิมพ์ก็เลยตกใจเอ้า น้องพิมพ์ก็คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นน่ะนะค่ะในเด็กน้อยในความฝันเนี่ย มันเคยเห็นว่าเจ้าของเคยฝันเห็นน่ะนะค่ะ
อืม
แต่ก็คิดบ่ออกบัดนี้พอเพิ่นเว้าให้ฟังว่าหนูเคยมาขออยู่นำแม่แต่ว่ามาบ่ได้เพิ่นว่านั่นนะค่ะ สำหรับน้องพิมพ์น้องพิมพ์คิดว่าบุญบ่ถึงหรือจั่งใดนะคะน้องพิมพ์ก็บ่เคยมีลูกอะนะคะ
บ้านมีบ่น้องพิมพ์ยังบ่เคยมีบ่
แม่นค่ะบ่เคยมีลูกค่ะ
โอ้พอเที่ยงนั่นสิถามว่าเคยแท้งลูกบ่
บ่ค่ะ
<laughs> โอ้ยังบ่เคยมี
บ่เคยแท้งบ่เคยมีค่ะ
อ๋อ
บัดนี้แบบเหมือนมาขออยู่นำเทื่อหนึ่งแต่ว่าน้องพิมพ์ก็บ่ได้บ่ได้ห้ามอะนะคะเด็กน้อยผู้นี้นะค่ะอยากมาเกิดนำน้องพิมพ์ก็
เห็นก็ถือสตาอยู่เว้าง่ายๆซะ
แม่นค่ะ
อืม
เหมือนสำหรับน้องพิมพ์น้องคิดคิดว่าบุญบ่ถึงหรือจั่งใดอะนะคะหรือบ่เลยบ่ได้มาเกิดนำอะนะ
อืม
แต่มาถามน้องพิมพ์ว่าอั่นน้องพิมพ์คือบ่ได้ไปเฮ็ดบุญให้เหมือนมาขอส่วนบุญน่ะแหมค่ะ
อ๋อ
เป็นผีเด็กน้อยอะนะค่ะเหมือนมาขอส่วนบุญเหมือนอยากได้บุญน่ะแหมค่ะ
เพิ่นอยากได้บุญได้กุศลจากน้องพิมพ์
ครับ
แม่นค่ะ
อ๋ออยากให้น้องพิมพ์เฮ็ดบุญหรือว่าใส่บาตรญาติพกให้จังซี่นี่
แม่นค่ะ
อ๋อ
เหมือนประมาณนั้นนะค่ะว่าอยากให้มาเฮ็ดบาตรแบบมาใส่บาตรให้เฮ็ดบุญให้นั่นนะค่ะ
ครับผม อื ม
ไปเฮ็ดบุญให้หนูแหน่เพิ่นว่านั่นนะค่ะเพราะหนูได้ไปเกิดเพิ่นว่า
โอ้ช่วงนี้แฮ่งใกล้เข้าพรรษาแล้วเด้นี่
แม่นค่ะ
ครับแม่นแม่นแม่นครับ
พอดีเลยเนาะเฮ็ดบุญเนาะ
เพิ่นก็ว่าเฮ็ดบุญให้หนูแหน่เพิ่นว่าเพราะหนูได้ไปเกิดเพิ่นว่า
อืม
น้องพิมพ์ก็เลยว่าเดี๋ยวแม่สิไปเฮ็ดให้ในความฝันน้องพิมพ์ก็แทนเจ้าของว่าแม่คือกันนะค่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่สิไปเฮ็ดให้แล้วก็บอกเลขแม่ติล่าน้องพิมพ์นั่นว่านั่นนะค่ะ
อืม
มันก็เลยยิ้ม
ยิ้ม
เด็กน้อยนั่นยิ้มนะคะยิ้ม
อืม
บัดนี้เพิ่นแบมือขึ้นจั่งซี้นะค่ะมันเป็นตัวสีแดงเลยเด้อค่ะ
อยู่กลางฝ่ามือเลย
ศู แม่นค่ะศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
แม่นค่ะในฝ่ามือสีแดงเลยศูนย์สี่สาม
อืม
ครับ
บ่เว้าเด้อค่ะบ่บอกแบบ
บ่บอกแต่ว่าหันยกมือขึ้น
แม่นค่ะ แม่นค่ะแบมือขึ้นื
อ ม
แบมือให้เห็นเลยแหมค่ะว่าอยู่ในมือนี่เป็นเลขศูนย์เลขสี่แล้วก็เลขสามค่ะ
อืม อื
ครับ
ม
ก็เลยบอกว่าแม่นเลขตัวนี้อยู่บ่ลูกเพิ่นก็เลยว่าตอดเงาซื่อๆแต่ว่าบ่ปากนะค่ะ
อืม
ก็เลยถามว่าเป็นหยังคือบ่เว้ามันก็ส่ายหัวมันเว้าบ่ได้หรือจั่งใดนั่นนะค่ะในความคิดของพิมพ์น้องพิมพ์เลยถามว่าเดี๋ยวคันว่าแม่นเดี๋ยวแม่สิไปเฮ็ดบุญให้น้องพิมพ์ว่านั่นนะค่ะ
อืม
เดี๋ยวน้องพิมพ์น้องพิมพ์ก็เลยว่าเดี๋ยวแม่ไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นก็เลยว่าจ้านะค่ะน้องพิมพ์ก็เลยว่าเฮ็ดบุญอยากได้หยังล่ะเพิ่นก็ว่าอยากกินข้าวกินหยังนี่ล่ะค่ะ
อื
อยากกินข้าวกินหยังเหมือนเหมือนบ่ได้กินข้าวน่ะแหมค่ะ
ม คล้ายๆว่าเนาะเด็กเว้าเว้าในลักษณะนี้คล้ายๆว่าเด็กน้อยคนนี้อาจจะถูกแม่แท้งออกเนาะเขาบ่รับผิดชอบจังซี่ก็เป็นไปได้เนาะ
อาจสิแม่นค่ะ แม่นค่ะ
อืม
อาจสิเป็นไปได้ล่ะเหมือนอยากเกิดนะค่ะ
โอ้ อืม
เหมือนอยากเกิด
เว้ามาแต่ลิโตนครับผม
เหมือนอยากเกิดแต่ก็สิมาเกิดนำน้องพิมพ์แต่ว่าเหมือนเกิดบ่ได้หรือบุญน้องพิมพ์บ่ถึงก็บ่จักอาจสิเป็นไปได้ก็ได้นะค่ะ
ครับ เอาครับ
น้องพิมพ์ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาบ่ฮู้ว่าสิเว้าจั่งใดอะนะค่ะก็เลยมาสอนให้แม่อยู่เรือนฟังว่าฝันอันนี้นะค่ะ
อื
แต่ว่าเลขอะเห็นแดงแดงเต็มมือเลยล่ะค่ะ
ม
ศูนย์สี่สาม ค่ะ
โอ้เพิ่นบ่เพิ่นบ่บอก
แม่นค่ะ
ครับผมบ่ได้บอกแต่ว่าเขียนใส่มือยกให้น้องพิมพ์เบิ่ง
ค่ะ
โตแดงจึงคืนครับผมศูนย์สี่สาม
แต่ว่า เด็กน้อยคนนี้น้องพิมพ์ฝันเห็นเคยถือเลยเนาะน้องพิมพ์เนาะ
เคยค่ะ เคย
โอ้เพิ่นเคยมาบอกทีนึงแล้วบ่นี่
สองเทื่อแล้วค่ะ
โอ้สองเที่ยแล้ว
แม่นค่ะ
โอ
ฝันเห็นสอง้เถื่อเทื่อสามเนาะน้อง
ครับ
อื
พิมพ์
แม่น อันนี้เทื่อ
เทื่อสาม
ม
สามค่ะ
แต่ก่อนที่มัน
สามงวดแล้ว
ค่ะ
แต่ก่อนที่น้องพิมพ์จะบอกสามอันเก้าสองนี่เนาะแม่นบ่เพิ่นเคยมาแล้วแม่นบ่
ค่ะค่ะ แม่นเคยมาแล้วค่ะ
อื
เคยมาแล้วค่ะ
ม ครับผมอืม
สองตัวเพิ่นเขียนบ่ล่ะครับ
บ่ค่ะ ให้แอดลองตัดเบิ่งหรือให้ เอฟ ซี ลองตัดเล่นเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับตัดเลนอยู่ในนี่เนาะครับ
แม่นค่ะ เพิ่นบอกมาแค่นี้นะค่ะ เขียน
อืม
ในมือเพิ่นมีแค่สามตัวนี่นะ
ครับ
ไม่บ่ถือสองตัวถือสามตัวยังดีตัวบ่าวแอม
ครับครับแม่นแม่น
เนาะ
ครับผมพอเทือง
เออบ่ถือสองตัวถือสามตัวชุดเดียวก็เอาแล้วตัว
ครับ
เนาะครับผม เอฟ ซี เนาะอ่าคงก็จะประมาณนี้แม่นบ่น้องพิมพ์
ค่ะ
ครับ
จำได้ติดตาเลยแม่นบ่
ค่ะ
จำได้ติดตาเลยเพราะว่าเห็นอยู่ในฝ่ามือเพิ่นศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สาม
ศูนย์สี่สามครับท่านผู้ชมเอาท่านใดชื่นชอบตัวเลขน้องพิมพ์เนาะครับผมมีน้ำซ้ำงวดที่ผ่านมาถือว่าเข้าแบบจังๆเลยครับผมเข้าทั้งสามตัวสองตัวคล้ายๆว่าดวงน้องพิมพ์กำลังมาแห้งครับผมช่วงนี้
ขอบคุณครับน้องพิมพ์ครับขอบคุณครับ ศูนย์สี่สามด้วยครับเอฟ ซี ศูนย์สี่สามตัดเลน
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม
มื้อนี้ครับเอฟ ซี เราแอมประตูมีของดีมาฝากครับครับไปชมของดีกันครับ
ศูนย์สี่สามผีเล็กน้อย เขียนใส่มือยกให้เบิ่งครับผมเพิ่นบ่บอกก็คือว่าล่ะครับคันเป็นผีเป็นสางก็จะบ่ค่อยบอกครับจะเฮ็ดลักษณะแบบว่าให้คนแปลเอาแต่ว่าตัวนี้เพิ่นก็เขียนใส่มือให้เห็นแบบเป็นตัวเลขเป๊ะเลยครับผมท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอเบิ่งเด้อครับผมศูนย์สี่สาม ศูนย์สี่สามถ้าท่านใดอยากตัดก็ลองหมุนเอาเบิ่งครับผมศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์แล้วก็สี่สามสามสี่บ่หลายหรอกนะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมให้มีโชคใหญ่ครับน้องพิมพ์เด้อครับผมท่านผู้ชมให้ถือสามตัวตรงๆนี่แหละครับบ่ต้องตัดให้ถือสามตัวตรงๆเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีคำร่ำรวยกันสุผุสุคนให้รวยยกซ่องครับผมของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกแปดคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าตัวก่อนจากกันครับผมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาซอยขายสีพึ่งน้องช้างผู้ใดรู้จักดวงเจ้าของว่าบ่ค่อยดีขายของบ่ค่อยได้ลองบูชาไปเบิ่งครับผมได้ไปแล้วจะขายของดีขึ้นท่านตาครับผมเนาะอ่ะท่านไหนอยากได้ยี่ดีกะเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากผู้พร้อมๆกันเลยครับผมขอบคุณน้องพิมพ์จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณในโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา